โอ้โห ไอ้สัตว์ อีก ไอ้สัตว์ถีบแม่งเลยกินข้าวดีกว่า
ไม่กินละ ข้าวตัวเองก็ต้องกินสิ
เห็นไหมเห็นไหม
ชวนมากินข้าวไม่กินหรอก
ไม่กินหรอกไอ้สัตว์ พอกูจะกินข้าวไอ้สัตว์
ตั้งใจตั้งใจกินตั้งใจกินความแป้ง
ทิชชู่อยู่ไหนเนี่ย
หยิบจานเข้ามาหน่อย ตักใส่จานแบบนี้
ใส่จานขึ้นมาอย่างนี้
ความไม่ผิด
ว่า อีโก้